สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเบิ่งมันนะครับผม กะเกษตรทดลองคือเก่าล่ะครับ แต่เปลี่ยนชื่อช่องซื่อๆ เพราะว่าเฮ็ดเป็นชื่อช่องชื่อร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ครับ เป็นชื่อร้านเอ่อเฮ็ดบานประตูครับ เกี่ยวกับงานไม้ แต่ว่าก็มาถ่ายมันคลิปมันคือเก่าครับ มันแล้งหลายครับฝนบ่ตก อยู่เมืองอำนาจนะครับผม ผมอยู่โนนน้ำแข็งฝนบ่ตก แต่ทางอื่นตกจนแบบ จนเขาได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ แต่ผมครับ ไร่หนึ่งครับ ลงทุนหดเองเลยครับผม ทีละต้น หดเทื่อเดียวพอครับ หดเปียกๆ หดแล้วผมก็สิให้เขาได้เลี้ยงต้นจักหน่อยแล้วจั่งสิระเบิดหัวเลยครับ เพราะว่ามันเราจะสี่เดือนแล้วครับ สามเดือนจะสี่เดือนแล้ว แต่ว่ามันต้นน้อยครับ มันหน้าแล้ง ระเบิดหัวผสมกับ ปุ๋ยแบบคล้ายๆยูเรีย ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตบวกระเบิดหัวร่วมกันนะครับ คันบ่หดเดี๋ยวเพลี้ยกินตายเบิดก่อนเบิ่ง ใบเหี่ยวเบิดแล้ว เริ่มเป็นหัวเบิดแล้วเด้อครับ แต่ว่าหัว หัวส่ำลำมันนี่ครับ <laughs> หัวบ่ทันใหญ่ แต่คันฉีดระเบิดหัวไปผมก็บ่รู้ว่าหัวจะใหญ่ขึ้นบ่นะครับ ผมเพิ่งหัดปลูกปีแรก พี่น้องก็บอกแหน่เด้อครับว่าหัวมันจะใหญ่บ่ หัวมันจะใหญ่ขึ้นบ่ มันเหลือเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนนี่ครับ เป็นมันนานะครับ ขนาดม้วนงามๆที่ผมทดลองปลูกไปเทิงๆนะครับก็หัวบ่ทันใหญ่ปานใดครับบ่ทันส่ำขวดเอ็มร้อยเลย ขนาดยังงามๆอยู่ ผมเริ่มปลูกวางเมื่อวันที่สี่ธัน เออครับสี่ธันวา สี่ธันวา <coughs> มันคือจะซื่นเนาะครับหดปานนี้ เห็นเพลี้ยลงแล้วโอ้ย ย้านมันตายนะครับ ก็เลยจัดการเลย เปิดน้ำใส่มันเลยครับ หากคือเป็นลอยๆ ผมปักเตือนเตือนเลยครับ เดี๋ยวผมขุดให้เบิ่ง ต้นใดดีเอาต้นใหญ่กับต้นน้อย ต้นต้นไข่เนี่ยกว่าหมู่เนี่ย เห็นบ่มันเป็นหากแต่ว่าบ่แม่นหัว โอ้ยหัวก็บ่มีบัด ค้ำลงไปก็เห็นอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวขุดต้นนี้เบิ่งใหม่ก่อนนะคือจั่งต้นใหญ่คือจั่งบ่มีหัว ดินแห้งแรง อืม โอ้ยหัวยังน้อยๆอยู่ว่าแม่นมันสองเดือนเอาโลด <laughs> ต้นใหญ่ซื่อครับบ่มีหัว โอ้ยหัวมันอยู่ใต้ โอ้บ่ทันได้ฮอด อันนี้ยังอยู่ชั้นบนอยู่ครับ นี่ครับหัว เพิ่งได้ซ้ำนี่ นี่ โอ้อ้วนอยู่เดะ แต่หัวมันบ่งามครับดินมันแข็ง นี่ครับหัวหนึ่ง โอ้ดินแข็งแรง ก็ญ้อนบ่เป็นหัวดอกเว้ย ปิดไว้ซะ เดี๋ยวสิ รดน้ำแล้วแล้วก็รอให้เขาฟื้นตัวนะครับ ฟื้นตัวจักคราวแล้วก็ จั่งฉีดปุ๋ย ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ สวัสดีครับ